สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับผมแคนนะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Don't Starve บอกเลยครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เปิดประสบการณ์นะครับ เล่นเกมนะ <coughs> ภาพ Pocket Edition นะครับ เราไปเล่นกันเลย โอเคครับเราอุ้ย หายไปแล้ว โอเคครับเรา ต้องทำอะไร ตัดไม้ไหมเหมือนไม้ครับอะไรเนี่ย เก็บ ตรงนี้เก็บของอ่ะเราได้อะไรมาครับ เราได้อะไรมาไม่รู้นะครับ เก็บดอกไม้ก่อน ไม้ครับ เก็บดอกไม้ไหมต้องทำอะไรวะ อุ้ยทะเล อุ้ยทะเล เอ้ย อ๋อนี่มัน เวิลด์1วันที่1นะครับค่าเฮ้ยผมเริ่มหิวแล้วนี่ว่า ตีได้ไหม อันนี้คืออะไรวะ ซีดเก็บมาเก็บมา เอ้ยกินได้เอ้ยมันกินของแปลกๆด้วยวะ เอาแล้วนกเอานกมาขี้เป็นซีด ตัดไม้ได้ไหม อุ้ยนี่ไงนี่ไงตัดไม้ได้ตัดไม้ได้ อะไร อันนี้ครับของใช่ไหมไม่รู้เราต้องหาไม้กับหินครับโอเคหาหิน หาหินนะครับ ต่อยไหมต่อยไหมเนี่ยต่อยไหมต่อยไหมเนี่ยฮะ โอเคครับ เฮ้ยนี่มันผมใช้เวลาอะไรผมว่าผมต้องหาอะไรเนี่ย ผมต้องหากิ่งไม้กับหิน แมป โอ้โห ผมต้องหากิ่งไม้กับหินครับตอนนี้ แล้วคือผมจะหาหินได้จากไหนวะ แล้วมาติดเกาะอะไรไม่รู้ นี่ไงต้นไม้ เก็บไม้ก่อน เอายังเก็บไม่เสร็จเลย ผมต้องหาหินนะครับโอ้โหมันเลยเที่ยงมาแล้วมันบ่ายแล้วตอนนี้ บ่ายแล้ว โอ้นี่ไงใช่ไหม นี่หินไหม ใช่ครับ เจอหินแล้ว <laughs> หินคนละแบบเออ เดี๋ยวเราผมต้องทำอะไรต่อวะเดี๋ยวเราหาหินหาหิน อันนี้คืออะไรวะ นี่ไงคบเพลิงเฮ้ยเราทำคบเพลิงได้ครับ นี่อะไรวะ อะไรวะ อาวุธ ตาย <laughs> หัวกะโหลกอะไรวะ อะไรวะเอาหมดแล้ว ครับก่อนครับต้องหาหินน้ำแหลมจากไหนอะ ยังไงวะเอ้ยอะไร มันจะแยกกันทำไมเอ้ามันจะแยกกันทำไมเล่ามานี่รวมกันเพราะว่าผมตายแต่วันแรกแน่ <laughs> ตายแต่วันแรกแน่เลยอุ๊ยอะไรวะ อุ๊ยเจอแล้ว เจอหินแล้วเจอหินแล้ว เอามาโอ้โห กว่าจะได้ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอ้โหผมเจอหลุมศพด้วยเนี่ยหนีกันหนีกันหนีกันไปไม่รู้ โอ้โหเพลงขึ้นนะตอนนี้โอ้ตายแน่ผม เอานี่ก่อนนะ เอา ต้องกดรัวๆตัดต้นไม้โอ้ ยุ่งยากจังวะเกมเนี้ย อะไรวะ มันยุ่งยากจังเลยเฮ้ย กดแช่ได้ไหม อ๋อไม่ให้กดแช่แต่แรกไม่รู้เรื่อง นะครับเก็บมาเก็บมา โอ้โหมันจะค่ำแล้วโว้ย โอ้ยผมต้องทำแคมไฟ ทำแคมไฟ อะไรวะ อะไรแคมไฟ โอเคผมมีแคมไฟแล้วอย่างน้อย อันนี้คืออะไรวะ What the hell bro อะไรวะ Dark ไม่รู้เฮ้ยมีกล่องเพลงด้วย อะไรพูดอะไร พี่ทำไมเพลงมันขึ้นวะ อ๋อแล้วผมตีก้อนอิฐนี้ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมัน เขียนว่า Evil Flower อะไรวะ ดอกไม้ปีศาจ อันนี้เอ้ยนี่ไงไม้กวาดเอามาใช่ไม้กวาดไหมเฮ้ยไม่ใช่ นี่มันหอกนี่ว่าโอ้โห ท้าทายก่อนท้าทายก่อน เฮ้ยมันจะค่ำแล้วโว้ย ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย ว่านี่ไงอุ้ยน้องไปละ เอาละโว้ย เอาละโว้ย ตายแน่ละโว้ย ตายแน่ละโว้ย ไม่น่ารอดจังวะเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยผมต้องทำอะไรวะ แคมป์ไฟมันก่อนนะ ผมจะตั้งรกรากเป็นตรง อุ้ยยานะโว้ยตั้งรกรากก่อน โอ้ แล้วก็ทำ คบเพลิงเล็กนะครับ คบเพลิงเล็ก อ๋อมาสำหรับถือเท่านั้นเหรอ โอ้โห ตอนนี้ผมมันยังเป็นตอนเย็นอยู่นะครับผมก็สามารถ ไปหาของได้ครับ ไม่ไปหาหรอกที่กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย มันจะค่ำแล้วดึกดื่นไอ้บ้า โอ้โหฟังเพลงไหม มันพูดอะไร ผมต้อง ผมต้องถืออาวุธก่อนแล้วตอนเนี้ย เผื่ออย่างน้อยนะ มีสัตว์ประหลาดบุกมานะครับผมจะได้สับหัวมัน นะครับ ตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร ตายแน่วันแรก เปิดมาวันแรกก็จะตายมันไม่ใช่นะโว้ย ตายแน่อายเอ้ย ไฟมันดับเร็วผม ไฟมันดับเร็วผมไม่มี ตายแน่ทีเนี้ย ตายแน่เลยโอ้ my god ไฟมันดับเร็ว ไฟมันดับเร็วไฟมันดับเร็วทอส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 ไหนทอสทอส ผมทอสที่ไหนวะ เดี๋ยวทอสทอสทอสนี่ทอส ถือทอส โอ้โห โอ้โหตายแน่ หวังว่าจะรอดหวังว่าจะรอด โอ้โหไฟมันเริ่มดับ เช้าเถอะเช้าเถอะเช้าเถอะ เช้าเถอะเช้าเถอะขอร้องโอ้ไฟมันดับแล้ว ไฟมันดับแล้วโว้ย เดี๋ยวไฟมันดับไฟมันดับไฟมันดับ ไฟมันดับ ไฟมันดับแล้วโว้ย ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม วันแรกคงไม่มีตัวอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหมอุ้ย กูตกใจย่าบ้าเอ้ย เก็บมาแล้วต้องการแฮมไฟ เสียงอะไรเสียงอะไร โอ้ไฟมันจะดับ อุ้ยอะไรอะ อะไรวะอุ้ยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเอาละโว้ยเอาละโว้ย เอาละโว้ยเอาละโว้ยก็มาดิโว้ยโอ้ยอะไรอะอะไร โอ้ my god เกือบตายโอ้โหเลือดเหลือ50โดนโจมตีในความมืดอะไรวะ อ๋อมัน save มัน save โอเค โดนโจมตีในความมืดโอ้โหเกือบตาย ทำไม map มันน้อยจังวะอุ้ยอะไรวะ มันเสียงอะไรปงปงเป่งเป่งเมื่อกี้อ๋อนี่ค้อนว่าทำอะไรได้วะ ทุบหินเนอะ ไม่เอาผมต้องการขวานครับขวานอยู่ไหน ขวานออกมา เปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ค่อยถนัดหน่อย นกเราตีไม่ได้ครับผมดูแล้ว เราต้องหาอาหารอย่างอื่นครับ เอาไม้มา ผมต้องเอาไม้เยอะๆก่อนกับหญ้าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร ในตอนนี้นะ เอาหญ้ามา เอาปูมาได้ไหมไม่เอาหรอกปูอ่ะเอาหญ้าอย่างเดียวพอ โอเค หญ้ามาเฮ้ยเหมือนเราจะได้อาหารเลยนะใช่ไหม ไม่ใช่นะอะไรอะไรก็ไม่รู้ อ๋อต้นอ่อนผมดูเป็นอาหารได้ยังไงวะใส่แว่นดำมาเนี่ย โอ้ตาพร่ามัวนะใส่แว่นดำ ไม่รู้จะใส่ทำไมนะ มีอาหารไหมตอนนี้ อุ้ยมันกินนั่น <coughs> ดอกไม้ปีศาจได้ครับกินเข้าไป อะไรวะ หิวขึ้นปะเนี่ย65ใช่ไหม ผมจะเฮ้ยถ้าเราเอาซีดให้สัตว์มันเป็นไงวะ ไม่ได้หรอก ซีดไม่ช่วยนะครับเอ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่นิดนึง ตอนนี้ผมต้องตัดไม้ต้องตัดไม้ เราจะลืมไม่ได้ครับเราต้องอุ้ยแครอทใช่ไหม ใช่แครอทไหม ใช่แครอทไหมนะ ใช่แครอทไหมใช่แครอทไหม แครอทไหมแครอทจริงอุ้ยได้แครอทมาแล้ว เออดีว่ะเฮ้ยมีแครอทด้วย ดีดีดี ตอนนี้นะครับเริ่มจะทงจะเที่ยงแล้วนะครับผมขอครับ pickaxe ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาทุบหินนั่นเอง โอเคเราได้ pickaxe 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 bro เออ pickaxe เอามาขุดหินนะครับ หินแตกละเอียด ได้อะไรมาด้วยเนี่ย ไม่รู้อะไร เอามาเถอะเฮ้ยได้ flint ด้วยวะเอา flint ทำอะไรได้ปะไม่รู้ ตอนนี้คือเราต้องหาอาหารนะครับอุ้ย อู้ โครงกระดูก โอ้ my god เก็บไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่คิดจะเก็บด้วย เอาไปทำอะไร gunpowder what the fuck อย่าพึ่งเลยนะครับเอ้ยผมจำได้เจอสุสานด้านบนเราไปสำรวจไหม ไปสำรวจกันเออเราเจอสุสานนะครับเราต้อง โอ้ผมลงมาไกลเลยนะเนี่ยไปเราไปสำรวจสุสานกัน เดี๋ยวผมขอถืออาวุธก่อน เปลี่ยนกระทันหันได้ไหมเนี่ยไม่ได้ต้องทำงี้โอ้โห ยุ่งยาก อุ้ย น้องผมไม่อยากทำน้องเลยตายซะเถอะตายซะ ตายตายซะ ตาย ตาย ผมไม่อยากทำน้องนะครับ สงสาร ตายซะเถอะนะตายซะเถอะตายสุสานมันอยู่ตรงไหนวะทุกคน ข้ามมาที่ป่าแปลกๆนะครับมีสุสานไหมเอ่ย ไปมั่วแล้วตอนนี้โอ้ย เดินมาผิดที่แล้วมันจะค่ำแล้วเนี่ยตายแน่ ผมตาย What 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 อะไรวะ อุ้ย ไม่รู้ถ้าไปก่อนตอนนี้ บูชาหัวหมูอะไรไม่รู้ ไปก่อนตอนนี้ ถ้ามันจะค่ำแล้วนี่หว่าเก็บซีดเก็บซีดเก็บซีดเฮ้ยผมหิวตอนนี้ผมหิวมาก ไม่รู้เลยไม่รู้วิธีเลยกินข้าวยังไงหาอาหารยังไงไม่รู้เลย โอ้ my god มันเริ่มสายแล้วจะต้องกลับบ้านแล้วตอนนี้ แล้วจะไปสุสานทำไมล่ะเฮ้ย ตอนนี้ผมขออยู่ตรงทางแยกนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ ผมจะไปที่สุสานนั่นครับ เพื่อดูว่า มันมีอีหยัง ตั้งรกรากตรงนี้ดีไหม มันมีอีหยังเอ่ย มืดมากผมมองไม่เห็น ผมใส่แว่นดำทำไม อยู่ไหนเล่าเว้ย ทอชหมดแล้วเลย แล้วผมมีตุ๊กตาได้ไงวะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ นี่มันก้อนอะไร เหมือนว่า ไปที่สุสานก่อนแล้วกันนะ มีอะไร อุ้ยอะไรอะ โกนักเก็ต ก้อนทองนะครับ มันไม่หยิบให้อะ อ๋อ มันหยิบได้ แต่มันอ๋อของเต็มตัวก็ว่าอยู่ มีเสียงแปลกๆด้วยว่ะ เริ่มน่ากลัวแล้วนะ อู้หู โกนักเก็ตเต็ม เสียงเหมือนผึ้งอ่ะ ได้ยินเสียงเหมือนผึ้งเลย แถวๆเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวครับไฟก่อนครับแคมไฟก่อน เอาของเต็มตัวทิ้งดิ ทิ้งดิ ทิ้งดิเอ็นนะแท็กเกอร์เนี่ยไป อะไรอีก อะไรอีก อะไรเนี่ย ไม่รู้ทิ้งไป เอาไฟมา ไฟมา ไฟมา อะไรวะเนี่ย นี่ อันนี้ต้องการเลย เดี๋ยวให้มันค่ำกว่านี้ก่อน เราค่อยวางนะครับ ไม่ เอาแคมไฟเล็กๆก่อนแล้วกัน แคมไฟเล็กๆอ่ะ วางเลยครับ วางเลยครับ วางตรงนี้แหละ วางเลย มันต้องอย่างนี้ อ่ะ วางเยอะๆเลยอ่ะ ได้มาวางเยอะๆ วางเยอะๆ แล้วต้องวางเยอะๆ มันต้องอย่างนี้โว้ย เมื่อกี้นะเกือบตายนะ เกือบตาย หิวตายแล้วตอนนี้ ค่าสมองก็ลดอีกโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางความสว่างครับ จะเก็บโกนะหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย กองไฟใหญ่มา ตั้งกลางสุสานเลยนะ นี่ ตั้งแม่มตรงนี้เลย ดีจัดนะครับนะ กลับไปที่เดิมไม่ได้แล้ว อุ้ย มันมืด เนี่ย ตรงนี้แหละ <coughs> หวังว่า เราจะ what the fuck What the fuck หวังว่าเราจะรอดนะครับ ถ้าไม่รอดในตอนนี้ก็คงจะต้อง อะไรวะนะ ออกไปเนี่ยผมตายแน่เลยผมรับรองรับประกันเลยผมตายอย่างแน่นอน อุ้ยมันย้ายที่ได้อุ้ย มันตายแน่เลย โอ้โหเดินไปเนี่ยผมไม่รอดแน่ๆเลย โดนจ้วงนะครับโดนจี้คอว่าแต่ ตายแน่ผมบอกเลย ขอให้รอดก็พอตอนนี้ เดินไปตีมันนี่ <laughs> นะมองอะไรฮะมองอะไร อุ้ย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  นี่ไงพี่ก็ตาขวางอย่างเลย ต่อยมั้ยเนี่ย พี่ตาขวางพี่อุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ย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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ยพี่ก็ตาขวางอย่างเลยนี่ต่อยดีไหมเนี่ย โอเคครับ เช้าแล้วเย่ เอาเป็นว่าขอ จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับนะ นี่ เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะโอ้ยประสบการณ์การเล่น Don't Starve ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรนะครับผมนะก็ ชอบก็กดไลค์ครับชอบมากๆก็ ติดตามผมเลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมที่จริงว่าจะไม่เล่นหรอกเพราะว่า ในผลโหวตนะครับมันเป็นอันดับ3นะครับเกมนี้นะครับมัน แต่อยากเล่นเกมนี้อ่ะFNAF เล่นเยอะแล้วนะครับนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม